สวัสดีครับพบกับรายการ
พ่อลูกคุยกัน
<laughs> วันนี้วันที่4 แล้ว
เฮ้ยไม่น่าใส่หมวกพ่อเลยอะ
ข้างหลังนี่คือที่พักของเรา
ดูดิ ดูดิ หมวกพ่อทำแบบนี้กับหนูอะ
<laughs> Day 4วันนี้เรากำลังจะกลับไปที่
ชีสเค้ก
เพราะว่า
number one
เดี๋ยวไปถึงแล้วอ่านเดี๋ยวจะอัดชื่อร้านบอกนะเป็นร้านที่ดนตรีต้องไปกินซ้ำวันที่2นะ
ที่นี่เช็คเอาท์10 โมงนะ
เช็คเอาท์10 โมง
ตอนนั้นที่โอซาก้าเราโดนชาร์จไป
เออเพราะแม่คิดว่า11 โมง
เนี่ยเวลาเช็คเอาท์เช็คอินบางทีต้องดูแต่ละเมืองแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ
แกะไม่ได้อ่ะ
คนญี่ปุ่นค่อนข้างตรงเวลาด้วยนะ
เออถ้าแบบสายคือแบบโดนชาร์จอะ
วันนี้มันมี4ชั้น
แม่สิฉัน
นี่เรากำลังจะเดินไปที่ร้านเค้กจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร
กลัวมาขโมยของลูก
ฟูจิ
อะไร
ชีสเค้กอะไรสักอย่าง
คาวา คาวาฟูจิชีสเค้ก
ข้าวอ่ะ
การ์เด้น
ให้หน่อยเดี๋ยวถือก่อน อืมไม่ชอบผมหมวกพ่อเลยเอาแล้วหมวกน้องไปไว้ไหน ไป เป็นพวกพี่ไม้ละ ลืม
วันอากาศวันนี้ไม่หนาวเท่าเมื่อวานแล้วนะ
เหรอ
นี่9 โมงกว่า
ใช่
9 องศาแล้ว
เดี๋ยวหนูเป็นพวกพี่ไม้ละพี่ไม้ ทำถุงมือหล่น ทำหมวกหล่น แกะได้ยัง
อุณหภูมิวันนี้ไม่หนาวเท่าเมื่อวานนี้นะ
เออเกือบสองได้ละ
สรุปตอนนี้เราได้ร้านแนะนำ2 อย่างนะมัทฉะ
นัชชะ
โตเกียวกับ
คาวาคุชิโกะ
คาวากุจิโกะ
ชีเค้ก
ชีสเค้ก แนะนำ ที่เขา เขียนว่า number one นะ
แต่ก็แพงนะ ชิ้นหนึ่ง550 เยน ประมาณ100 กว่าบาท
ชิ้นไม่ใหญ่นะแต่ก็
140 บาท
คุ้มค่านะคุ้มค่ากับการ ได้ชิม
อร่อยมาก แกะได้ยัง แกะได้ยัง
แกะอะไรเอาให้แกะลืม
ที่พัก เย่ เขาให้ฟรี
ของโปรดเลยลูกอมทั้งหลายแหล่
โปรดที่ไหน ลิ้นหนูยังไม่ดีกับ เมื่อวาน ลวกปาก แล้ว ลิ้นหนูยังไม่หายอ่ะสิ เก็บที่
โอเคเดี๋ยวไปถึงร้านแล้วเราค่อยเจอกันอีกที กินเลยไหม เดินมาถึงแล้วนะครับ ร้านชีสที่แนะนำชีสเค้ก ชื่ออะไรชีสเค้ก อะไรอ่ะ <laughs> Garden อ่ะชีสเค้กการ์เด้นนะครับ อยู่ตรงข้าม lake นะก่อนจะถึงตัว ropeway ขึ้นไปข้างบนนะ วันนี้ คนน้อยมากเลย เมื่อวานเยอะเลย วันนี้ไม่ค่อยมีใครมาต่อคิวเลย นะครับ ได้มาแล้ว คนละ2ชิ้นเนี่ยนะครับหน้าตา number one คือนี้นะ แต่วันนี้เราลองแบบ
Number three
number three อันละ
เมื่อวานน้อง number สอง two
ก็กิน 2ไปแล้วเมื่อวาน
two มันเหมือนแบบแค่แบบ เหมือนอันเนี้ยแต่แค่แบบ จืดกว่า
จริงๆชีสเค้กตอนนั้นเรามาเคยมากินทีนึงแล้วมีก็แบบประทับใจมากเลยกลับไปทำขาย
แต่ทำเป็น number two
แต่จำชื่อร้านไม่ได้ต้องถามมีอีกที ก็ทำแบบนี้แหละเพราะมี burn ตอนท้ายด้วยนี่ใช่ป่ะ
งั้นหนูไปทำชานมแต่ทำหวานขึ้นนะ ได้ไหม
ไม่รู้
พ่อโอเคไหมล่ะ พ่อกินอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องก็ได้
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณจะกินไหมล่ะ
ใช่ไงก็เลยต้องหวานขึ้นไง
ถ้าร้านชีสเค้กที่มีชอบที่ญี่ปุ่นชื่อร้านอะไรนะ จำชื่อได้ไหม
ชื่อ จำชื่อไม่ได้
โต๊ะเย็นมากเลยพ่อจับโต๊ะดิ
จำชื่อไม่ได้นะ แต่ถ้าที่ไทยเซชีส
แต่เซชิ
อืม
เออร้านดีมากอ่ะ
เอามีกลับไปทำเรียนแบบ
จัสเซชิร้านนี้มากควรซื้อนะแบบใน
จะเซชีส
Facebook อะแบบ กลับไปซื้อ
<laughs>
สปอนเซอร์
แล้วหนูไม่เหนียว ทำไมอ่ะ
โอเค กินก่อนเรา ตอนนี้เดินวนๆนะครับ รอขึ้นรถตอนบ่ายโมงแล้วก็ดูว่ามี ร้านข้าวอะไรน่าสนใจเพื่อจะกินรองท้องตอนเที่ยง นะเมื่อกี้เจอไป 2-3 ร้านนะ
อืม
ร้านหนึ่งเป็นเหมือนแบบขายพวก
หนูหน้าขาวเลย
ยากิโซบะอะไรประมาณนี้เป็นผัด
เป็น hot pot hot pot คืออะไร
ไม่รู้
พ่อคิดว่าเป็นจานร้อนๆแล้วหนูคิดว่าเป็นแบบ ให้ต้มอ่ะ
ก็เห็นมันในรูปมันเป็นมีร้านร้อนเราก็เลยเดาเอาอย่างนั้นเหมือนกระทะร้อนอะไรอย่างงี้บ้านเรา
หนูเอาจาก meaning ของมัน
<laughs>
ให้ร้านนี้ก็น่าสนใจ
แต่ร้านส่วนใหญ่
น่าจะแพง โอ้เป็นดีฟ
ยังไม่เปิด
เปิดแบบ มีสองแบบคือเปิดเช้าแล้วก็ปิดเที่ยงหรือเปิดแต่เที่ยง
ใช่ ถ้าร้านที่เปิด เลยก็อาจจะเปิด9 โมง เช้าจนถึง6 โมงเย็นนะอย่างร้านที่เป็นคาเฟ่อะ9
อืม
ถึง 18 9 ถึง 16อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ แล้ววันนี้ก็ดูแบบ อาจจะเป็นวันไม่ใช่วันหยุดนะมันก็เลยดูเงียบเหงาเงียบเหงาหน่อย
แต่มีคนมาเที่ยวอยู่นะ โอ้เห็นฟูจิแล้ว
คนก็ยังเดินทางมาวันนี้ฟูจิ
สวยอ่ะ เยอะทำไมมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
มีเมฆบังลึกเลย
เออเขาก็ว่าทำไมมันใหญ่ขึ้น เห็นอยากดูไหม
ข้ามถนนก่อน
โอ๊ยแต่องศามันตกนะ มัน8แล้วตอนเช้ามัน 9
ตอนเช้ามัน9ตอนนี้เหลือ8ทำไมมันเย็นลงอ่ะ
Cash only
ร้านนี้เมื่อวานก็คนเยอะอยู่นะที่มาเข้าคิวกันเยอะๆแต่ไม่รู้ร้านอะไร
ร้านไอโฮโตย
ฮะ โฟโต้อ๋อไอแบบ signature ของที่นี่อะ
เหรอคืออะไรอ่ะ
เป็นเส้นที่แม่กินอ่ะ
อ๋อเส้นที่แม่กิน
อีกร้านแม่จะเห็น
ตอนแรกอยากไปกินชอแต่บอกคิดว่าแพง
อ๋อ
เลยไม่กิน เอ้ยอันนี้ฟูจิซานพลาซ่า ไอติมอ่ะ แล้วไอติมอ่ะ ไม่อยากกินไอติมอ่ะ
โอ้ย <laughs> กินไอติมตลอดเวลา
พ่อจะไปดูเกียร์อะ
ร้านนี้ ขอดูหน่อย
โอเค
อาจจะเป็นขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ
บอ
outdoor
ไปดูก่อน
มื้อกลางวันนะครับตอนนี้เดินมาถึงแล้ว ที่มีเลือกเทมปุระ restaurant เทมปุระ is หนึ่งเมนูที่มีชอบกิน โอ้คนรอคิวเพียบเลย เข้าไปดูข้างในเนาะ ตอนนี้มา แล้วคนเยอะนะก็เลยต้องรอคิว ได้คิวยังฮะ
ได้คิวที่10
คิวที่10ตอนนี้ก็มีที่ ให้นั่งรออยู่หน้าร้านนะ
อืม
คนญี่ปุ่นก็จะประมาณเนี้ยนั่งรอไปเรื่อย
มันต้องเลือก มันต้องเลือกว่าจะนั่งเป็นโต๊ะหรือนั่งเป็นบาร์แต่ถ้าโต๊ะต้องประมาณ80 นาที
80 นาที
ก็เลยเลือกเป็นอะไรก็ได้
อ๋อ เขาจะออกมาเรียกเราใช่ไหมนี่
ไม่ มั้งไม่รู้
โอเค
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วนะร้านนี้ส่วนใหญ่เอ้ยไม่ใช่ อันที่แบบ แปลกหน่อยก็คือมิโซะซุปกับข้าวนะครับเป็นเมนูที่ต้องสั่งเนาะแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยไปตักเอง
อืม
เขาเขียนติดหม้อไว้ no free ตอนแรกเราก็งงๆ อันนี้ก็คือต้องสั่งแต่ว่าพอถึงเวลาเราไปตักเอง นะบริการตัวเอง
Self service
<laughs> self service นะครับ แล้วก็เมนูก็ คล้ายๆบ้านเราที่มีแล้วแหละเนาะส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในแป้นที่เป็นเหมือน iPad แล้วก็กดสั่งเลย เนาะเห็น
รอไม่นานนะ
อืม กดคิว
เพราะเราไม่ได้รอเจ๊โต๊ะถ้ารอโต๊ะ80
เพราะว่า
นาที
เราก็เลยเลือกแบบอะไรก็ได้ตอนนี้เราก็เลยมาอยู่ที่บาร์เขา
แล้วถ้าแบบเราไม่ได้เลือกบาร์เพราะเผื่อแบบได้โต๊ะเราก็เอาไง
ก็จะ เราก็เลยได้แซงคิวคนที่เลือกโต๊ะเลยนะไม่ใช่แซงคิวหรอกเพราะเขาเดาโต๊ะไม่ว่าง
เล็บหนูเล็บหนูหลุดอ่ะหายไป3 นิ้ว <sighs> เซ็งเนี่ยก็สวย
ดูแล้วก็น่าจะอร่อย
แพงด้วย เดี๋ยวตอนเย็นเราไปกินเนื้อกับโตเกียวอะ
เนื้อร้านเนื้อนี่เราเคยมากินแล้วนะเป็นร้านที่มีประทับใจอ่ะต้นไม้ก็บอกอร่อยนะ เราก็จะกลับมากินอีกครั้งหนึ่ง จริงร้านนั้นก็แพงนะจำได้กินตอนนั้นโอ้โหแพงมาก
เอ้ย
แต่ว่า
จะแพงกว่าซูชิโร่เราไหม
คุ้มค่าแพงกว่าด้วยมันมีเมนูแพงกับไม่แพง แต่เนื้อเขาอร่อยมาก
ตอนแรกหนูจะกินข้าวนั่นเนื้อเทมปุระอะไรไม่รู้ที่นี่แต่แม่บอกจะไปกินเนื้อแล้วหนูก็เลยต้องหยุด ว้า
ซอสเขาแบบมีตั้ง4ซอสนะเกลือ4แบบมัทฉะด้วยยูสุ
นี่ มันก็มียูสุ มันก็มีเป็นเคอรี่ซอสกับธรรมดา
เออ ใช่
ว้า
ตื่นเต้น มาแล้วนะครับ มาแล้วนี่เทมปุระส่วนของน้องเป็นสั่งแยกมาแล้วข้าวก็ไปตักเองตรงนู้น น่าสนใจ นู่นของแม่ ใหญ่มาก ตักข้าวอยู่นะน้อง นะตอนนี้เรามาเจอ post office นะครับเราก็เลยมาส่งการ์ด ปกติสมัยเราไปเที่ยวสมัยก่อนเราก็จะชอบซื้อโปสการ์ด แล้วก็ส่งให้ตัวเองนะครับอันนี้ เป็นเดือนเกิดน้องดนตรีนะก็เลย ซื้อโปสการ์ด ส่ง กลับจากญี่ปุ่นนะไปให้ตัวเองไปให้ลูกสาว
แม่เขียนยาวเลย
กิจกรรมอันหนึ่งที่พ่อชอบทำนะซึ่งการ์ดที่ส่งกลับไปไม่รู้ ไปอยู่ไหนหมดแล้วตอนเดี๋ยวนี้ <laughs> ต้องไปหา ส่วนคนนู้นน่าจะส่งหาสาวแน่ๆเลย นะส่งไปแล้วเรียบร้อยนะไปรษณีย์โปสการ์ดกลับบ้าน120 เยน ก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ
30 บาท
30 บาทส่งข้ามประเทศกลับไปหาตัวเอง <laughs> นะเหมือนปีนี้ตีได้การ์ดอวยพร วันเกิด from Japan นะ เราก็จะ move ละนี่เดินกลับไปขึ้น
เอากระเป๋าก่อน
รถบัส กระเป๋าแล้วขึ้นบัส กลับไปโตเกียว
ว้า
ส่วนพรุ่งนี้เราก็จะไป
ดิสนีย์แลนด์
คนน่าจะเยอะแหละไม่รู้จะได้เล่นอะไรบ้าง
เออ พ่อจะไม่น่าได้เล่นอะไรหรอก
<laughs> อ้อให้ไปเดินเที่ยว มุมนี้ก็ยังคนเยอะเหมือนเดิมรอสัตว์ ถ่ายฟูจิ
อ่า
เข้ามาร้านขายแบบพวกแคมปิ้งได้หนึ่งอย่าง นะครับก็คือที่ปิดหู
ไม่อยากใส่หมวกดูตอนเช้าหมวกพ่อทำอะไรกับหัวหนู
เออใช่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  บางทีเราแบบอยากปิดแต่หูก็หนาวหูประจำเลย นะ
เดี๋ยวพ่อเป็นรอดิสนีย์พ่อจะได้หูไม่ชา
ไม่รู้จักหรอกนะแต่ว่า
เออพ่อ
มันเป็นยี่ห้อเดียวที่มีในนี้
เดี๋ยวถ้าไปดิสนีย์แลนด์พ่อไม่ต้องหูชา
เออ มองเบลเย่
<laughs> ไปซื้อก่อนไม่มีคนอยู่ตรงแคชเชียร์ <laughs> ซื้อของ
ได้ของใหม่มาวันนี้เรา ที่ปิดหู เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ตามหามานาน นะเวลาไป ที่เย็นๆแล้วชอบหนาวหู ส่วนใหญ่ก็จะใส่หมวกนะ
น้ำหมวกก็
หมวกบางทีมันก็บีบหัวทั้งวัน
ทรง <laughs>
นะอันนี้เราใช้
แล้วมัน
ซึ่งไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะแต่มันอยู่ในร้านที่ บังเอิญว่ากระเป๋าในร้านมันยี่ห้อเดียวกับเราใช้นะซึ่งรู้สึกว่ากระเป๋ามันโอเค นั้นไอ้ที่ปิดหูก็น่าจะโอเคเพราะว่า มันเหมือนเอาไว้ขึ้นเดินขึ้นภูเขาไฟฟูจินะหน้าหนาว
มันแค่แบบ แพงนิดนึง ขึ้นมา
นี่ก็เลือกแบบถูกสุดมา
อืม
ยี่ห้ออะไรนะมองเบลใช่ไหม
เหรอไม่ได้ดู
ประมาณนั้น ค่อยไป search ดูอีกที
ดูแต่ราคา ไม่ดูยี่ห้อ
โอเคฮะได้สินค้าหนึ่งชิ้น
ไปกินข้าวอ่ะ
เดินหาร้านข้าวต่อไป ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสแล้วกำลัง ออกเดินทาง กลับไปโตเกียว ตอนนี้ได้นั่งหน้าสุดเลย
งั้นดู
บ๊ายบาย ฟูจิซัง ไว้ ในอนาคต จะกลับมาใหม่ อาจจะได้มาถ่ 23 คนอีกครั้งนะปกติ
อืม
นี่บายบาย
เอามาจากบัสแล้ว
ใช่ครับตอนนี้กลับมาถึงโตเกียวแล้วลงจากบัส
ลืมอัดบนบัส
รับของอะไรก็จะเดินไปต่อ
ไปต่อ
รถไฟใต้ดินใช่เพื่อไป
อ๋อ ไม่ได้เดินไปโรงแรม
แถวที่พัก ไม่ต้องต่อรถไฟ
ไปเลย
เราพักแถวอะไรนะกินซ่า
ซ่า
ไม่พัก โอเค เจอกันใหม่ ตอนนี้อยู่ที่ ชินจูกุ station เหมือนเป็นชุมทางรถไฟอะมีรถไฟแบบ 7-8 สายมาต่อเชื่อมกันนะเราจะขึ้นอะไรเนี่ยสีเขียวยามาโนเต้นะเพื่อไปลงอะไรนะ ชินเลยนะ
ชิมบา
ชิมบาชิ
ฮะ
นะเขาเรียกย่านอะไรนะ
กินซ่า
กินซ่าอ๋อ
กินแล้วก็ซ่า
จะมีร้านอาหารที่เราต้องการกินอยู่ตรงนั้นด้วย โอเคเดี๋ยวไปถึงที่พักแล้วก็ เจอกันอีกที
อ๋อ มาถึงโตเกียวแล้ว
ไปแล้วข้ามทางมา เดิน
เออเดิน
ข้ามทางมาถ่ายเดี๋ยวมาถึงที่พักแล้วเราชื่อว่าโตเกียวสเตย์ใช่ไหม นี่เราจะเดินไป กินข้าวเย็น
หนูมัดผมไว้แล้วดูเหมือนหนูไม่มีผมเลย
นี่โรงแรมที่ญี่ปุ่นบางโรงแรมอ่ะเขามีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะ
บางอันเสียตังค์นะ
แต่ว่าที่นี่ มีเครื่องซักและอบให้ใช้ฟรีซึ่ง
ไมโครเวฟเหรอ
ไม่ใช่ไมโครเวฟเครื่องซักผ้า
ไม่ดิข้างบนไง
อ๋อเหรอ
แน่ใจว่ามันเป็นอบป่ะนะมันเขียนวัดเป็น
Wash and Dry อาจจะไม่ถึงขั้นอบมีเตารีดให้ด้วยซึ่งถูกใจ
ถูกใจ
หมามีมากซักผ้าไปแล้วตะกี้ลองซักไปแล้ว
ถูกใจอ่ะ ซักถุงเท้าให้หน่อยดิ
ซักถุงเท้าด้วยอ่ะ
เออ
คุณก็มีว่าห้องคุณก็มี
ไม่มี ไม่มีคู่เดียวใส่อยู่แล้วเนี่ย
นะคุณไม่ซักเองอ่ะห้องคุณก็มีเครื่องซักผ้า
ซักไม่เป็น
อะไรอ อดใช้ ความเจ๋งของโรงแรมนะเครื่องซักผ้า
อืม
เราก็จะเดินไปละโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านข้าว
ว้า
นี่ระหว่างทางเดินไปเจอที่จอดรถ
เจ๋งดีอ่ะ
เหมือนเป็นคอนโดเขาเรียกอะไรจอดแล้วก็หมุนลงไปนะน่าจะหมุนลงไป
อืม
รถเข้าไปตะกี้เห็นคันหนึ่งเข้าไป
อืมแล้วก็เจอร้านอาหารไทยด้วย ไปกินไหม
นะครับก็ ตรงนี้ก็จะมีที่ parking นะน่าจะเสียตังค์มั้งเนาะมีเสาอยู่ประจำ
อืม อุ้ยมีรีสอร์ทเราอยากกินอ่ะ อยากกิน เห็นเลยก็อยากกิน คนหิวอ่ะเพราะว่าร้อนอ่ะ
ตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงแล้ว
ร้อน นี่แล้ว
ตอนนี้ต้นไม้เดินหา ที่กดน้ำ เจอมา10 กว่าตู้แล้วจะกดกับเขาไหมเนี่ย
ไป
โอเคแล้วเจอกัน
ระวัง นะ
มาถึงแล้ว ตี ดูร้านหน่อย ร้านนี้เป็นร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งสำหรับเรานะ เนื้อย่างเนื้อย่าง
มัตสึโอะ
ชื่อภาษาอะไรไม่รู้อ่ะ มีบอกว่าเป็นชื่อเจงกิสข่าน ก็เลยเดินหาสาขา
เขาบอกยังไม่เปิดแต่มัน5:02แล้วเขาเปิด5 โมง
เปิด5 โมงเรามาตอนนี้ไม่เจอใครก็เลยมา <laughs> ยืนรอ เจอแล้ว
มาแล้ว
เฮ้กว่าจะสั่งได้นะครับร้านนี้อาจจะเขาเรียกอะไรสื่อสารยาก
แต่เรา อืม
ชื่อมันคือ
อืม
จิงกิสข่าน meat นะ lamb and mutton ก็คืออะไร mutton คืออะไร
แกะ
แกะ ก็คือร้านนี้ขายเฉพาะเนื้อแกะ ตอนแรกเราจะคิดว่ามีเนื้อด้วยนะ
อ่าแล้ว
จริงๆเขาติดป้ายไว้แหละแต่อ่านไม่ดี
เขาเขียนแต่มีหมูด้วย นะ
no pork no pork and beef
เอา นอเหรอ โน
ใช่ no
เดี๋ยวไปอ่านไหม
เออนะถ้าใครอยากกิน
อืม
เนื้อแกะ
แต่แพงอยู่แพงนิดนึง
ก็อันเนี้ยแนะนำ แต่ก็ มันมี à la carte ไงคือถ้าเราแบบมากินคนเดียวก็ กินไม่เยอะก็อาจจะไม่แพงมากแต่ก็ถือว่าเป็นแบบค่อนข้างจะมีราคาแล้วกันเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าเป็นร้านที่เราประทับใจเพราะตอนนั้นเราเคยทำไมเราถึงไปกินอ่ะ
ก็
มีคนแนะนำอ่ะ
ชีซาชิอะไรที่ไปเจอที่ร้านนะเขาแนะนำ
อ้าวไปเจอคนญี่ปุ่นตอนกินข้าวเที่ยงแล้วพับนกกระดาษด้วยกันใช่ไหมจนรู้จักกันกับนี้ แล้วเขาก็เลยแนะนำว่าคุณควรจะไปลองร้านนี้นะตอนอยู่ฮอกไกโดนะแล้วเราก็ไปลองตามหานานมากตอนนั้นแล้วก็
อืม
ประทับใจจนถึงทุกวันนี้นะ
ปากหนูแดงเลย
แนะนำนะชื่อร้านเขาอาจจะต้องไปกลับดูเอาเองนะ
อืมได้
อันนี้เป็นสาขาที่โตเกียว นะแต่ว่า เนื่องจากส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนท้องถิ่นมากินนะเดาว่านะเพราะพนักงานเนี่ยญี่ปุ่น only นะคุณก็อาจจะต้องเอา Google Translate นะคุยกับเขา <laughs> อันนี้แนะนำโดยคนญี่ปุ่น นี่นะครับเขามีเมนเขาเรียกอะไรวิธีแนะนำวิธีการกินอยู่นะ1 2 3 4เขาก็จะเสิร์ฟผักแล้วก็เนื้อมาแล้วก็จะบอกว่ามันคืออะไรบ้างเนาะ
อ๋อเดี๋ยวดูรูปนะ ของจริงถั่วงอก
ผมว่าเต็มก็สำคัญเลยอย่าสุกเกินไป
ทำไม
ไม่รู้ก็อาจจะไม่อร่อย
อืม
นี่ก็จะมีเนี่ย
เสียดายของ
หัวใจ lamb mutton นะที่เขาเสิร์ฟเพราะเราเลือกแบบยังไม่พรีเมียมก็เลยจะไม่ได้ส่วนของมันแต่แค่นี้ก็อร่อยแล้วเพราะคราวที่แล้วเราก็ไม่
อืม อืม
แค่นี้ก็หอมอ่ะ
พรีเมียมหรอก
อืม
เยี่ยม เอ จบ day อะไรนะนี่
เฮ้ยพ่อมีควันได้ไงอ่ะ
day 4เนาะวันนี้
เดซี่
แยกย้ายละกลับเข้าที่พักนอนนี่แวะซื้อน้ำนิดนึง ที่ Family Mart
จ้ะ บ๊ายบาย
นี่ไปกินเนื้อแกะมาเรียบร้อย
สองหมื่น
กินออกมาแล้วก็อุ่นๆนะอากาศอุ่นๆนิดนึง
สองหมื่น 20,000แล้วก็ค้าใช้ไม่ได้เลยตังค์จะหมด
อันนี้ เราต้องกินแบบประหยัดละ
แง่บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน day 5